ฝากถึงนะครับไอ้พวกนะไอ้เพจส้นตีนทั้งหลายไอ้พวกอวตารไอ้พวกโรคจิตนะไอ้ที่โพสต์กันอยู่เนี่ยไม่ใช่คนวัดม่วงนะครับเป็นเพจเสี้ยมเพจปั่นเป็นพวกขาดความอบอุ่นนะคนวัดม่วงดีๆมีอีกเยอะนะครับอย่าไปเหมารวมว่าคนวัดม่วงเขาไม่ดีนะ ผมก็โทรไปคุยกับพี่แอด แนะนำตัวเองพี่แอดก็บอกว่า ถามพี่แอดซึ่งเป็นคุณลุงของน้องแซม รู้จักผมไหมพี่แอดบอกรู้จักครับพี่วันครับอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็แสดงความเสียใจกับการ สูญเสียหลานของเขานะฮะ แล้ววันนี้รู้สึกว่าเขาเผาไปแล้ว ประชุมเพลิงแซมไปแล้ว อีกคนต้นประชุมเพลิงหรือยังเราไม่ทำไม่ได้ไม่ทราบยังไม่ทราบ นะครับก็คุยกันประเด็นที่ว่า ผมถามพี่แอดหน่อยนะครับว่า มีไหมเด็กวัยรุ่นแถวบาง วัดม่วงเนี่ยกลุ่มจิ๊กโก๋นักเลงเนี่ย ไปโพสต์ท้าทายว่าจะไปเอาคืนบาสหรืออะไรต่ออะไรยังไงเนี่ย คือพี่แอดซึ่งเป็นลุงของแซมเนี่ย ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนะเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย เท่าที่รู้มาไม่มีนะไม่มีเด็กวัดม่วงคนไหนไปโพสต์แบบนั้นนะไอ้ที่โพสต์กันอยู่เนี่ยไม่ใช่คนวัดม่วงนะครับ เป็นเพจเสี้ยมเพจปั่นเป็นพวกขาดความอบอุ่นน่ะ เขาก็บอกว่าหลานเขา ก็ผิดนะไปบุกบ้านนะเขาคุยกับผมอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เขาก็ทำใจนะ ก็ปล่อยตัวลุงของแซมที่เสียชีวิต บอกว่าตัวเขานะทำใจอยากให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ติดใจอะไรไม่มีคิดไปเอาคืนอะไร นะครับก็ฝากถึงนะครับ ไอ้พวกนะ ไอ้เพจส้นตีนทั้งหลายไอ้พวกอวตารไอ้พวกโรคจิตนะที่ไปโพสต์อ้างตัวว่าเป็น คนวัดม่วงอ่ะไปท้าทายเขาอย่างงู้นอย่างเงี้ย จิ๊กโก๋นักเลง เด็กนครปฐม ที่เป็นบ้านเดียวกับเจ้าบาสเนี่ย เขาก็จะรวมตัวกันนะเขามาเหมา ผมยืนยันออกตัวแทนคนวัดม่วงนะครับคนวัดม่วงดีๆมีอีกเยอะนะครับ อย่าไปเหมารวมว่าคนวัดม่วงเขาไม่ดีนะครับ เนี่ยเด็กพวกนครปฐมก็รวมกลุ่มกันอีกแล้วจะเป็นประเด็นกับเด็กวัดม่วงอีกแล้วอย่าบานปลายอย่าเลยเถิดเลยครับ ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ แม้กระทั่งบอกว่าไปโพสต์กันว่า จะรวมตัวกันไปถล่มบ้านหมอปลาเพราะว่าบาสกับแฟนเขาเนี่ยตอนนี้ไปอาศัยอยู่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรี ก็มีอัดคลิปกันใหญ่แล้วคนเพชรบุรีก็ไม่ยอมแล้วมันจะเลยเธอจะบานปลายกันใหญ่นะครับเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวทั้งที่ กลุ่มผู้สูญเสียเนี่ย ใน6 คนก็เสียชีวิตไป2อ่ะเขาไม่ได้โพสต์เขาไม่ได้ท้าทายเลยนี่ผมไปเช็คมานะ มีแต่คนเอือกคนอื่นนะเสือกคนอื่นนะเสียม ทำนี้ไม่ถูกนะผมดูนะวงการตำรวจ สายสืบ ยศสูงๆอะโทรหาผมนะวันนี้ บอกเรื่องนี้ผบ.ตร.บิ๊กปั๊ดอะ ท่านให้ความสนใจมากนะ โดยเฉพาะไอ้ที่โพสต์กันเนี่ย ท้าทายท้าตีท้าต่อยกันท่านบอกผมดูข่าวนะ ท่านบอกท่านจะดำเนินคดีถึงที่สิ้นสุดถึงที่สุดนะ ถ้าไม่ปล่อยไว้นะ แล้ววันนี้ข่าวไทยรัฐก็ออกบอกว่า เพจต่างๆเพจปลอมโดยเฉพาะเพจนี้ ปอที่ส่งไป ที่บอกใช้คำว่าเป็นเพจพี่น้องเด็กวัดม่วง จริงๆเดิมเนี่ยมันชื่อเพจนี้นะครับฝากเลยให้ท่านดูกันหน่อยนะตรวจสอบกันหน่อยนะ นี่นะ เดิมทีมันเป็นชื่อเพจโอ้โหมันตัวเล็กนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง เนี่ย เดิมทีเป็นชื่อกลุ่ม คนรักผู้กำกับโจ้ น่าจะเป็นผู้กำกับโจ้ถุงดำมานะ แล้วมันเปลี่ยนชื่อ มาเป็นพี่น้องเด็กวัดม่วง นี่นะ ฮะ มันเป็นเพจทำขึ้นมาเพื่อชื่อทีแรกว่าเพจคนรักผู้กำกับโจ้น่าจะเป็นผู้กำกับโจ้นครสวรรค์ถุงดำนะฮะแล้วมาเปลี่ยนชื่อไปในนี้ผมก็ไม่รู้เพิ่งมาเห็นกันตอนนี้นะฮะผมว่าตอนเป็นเพจคนรักผู้กำกับโจ้ก็น่าจะปั่นประสาทคนนู้นคนนี้นะโรคจิตบางทีคนพวกเนี้ย มันอาจจะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ว่าให้คนมาติดตามมันเยอะพอติดตามมันเยอะมันก็จะมียอดผู้ติดตามเยอะมันก็ไปขายเพจได้ ขายเพจได้ โอเคฝากท่านดูนะครับ